ในโลกปัจจุบันเป็นยุควัตถุเจริญ ผู้คนต่างมีอัตตาสูง เพราะความคิดว่าตัวเองเก่ง จึงมักจะกระทำตามใจตน อย่างไม่ค่อยรู้เนื้อรู้ตัว และไม่จัดหาเวลาในการปรับปรุงจิต หนทางในการพัฒนาจิตมีหลายวิธี เพื่อทำให้เรามีหนทางที่จะออกจากกองทุกข์ ดังนี้ หนึ่ง ต้องเลือกความคิด ว่าควรคิดอะไร ควรทำไหม ถามตัวเราเองว่า คิดฟุ้งซ่านไปแล้ว มีประโยชน์อะไร สอง ต้องสวดมนต์ ทำสมาธิให้มากๆ เพราะจิตคิดมาก เหนื่อยมาก ไม่มีพลัง จิตยิ่งสงบ สติปัญญาก็จะยิ่งแหลมคมมากยิ่งขึ้น สาม สร้างวินัย เพราะจิตใจไม่มีกรอบเวลา จึงต้องการสร้างกำหนดการให้แน่ชัด มิฉะนั้นแล้ว จะไม่สามารถทำงานให้สำเร็จตามกำหนด สี่ ต้องฝึกมองภาพรวม คิดทุกอย่างครบวงจร ไม่คิดเป็นจุดๆ ทำให้ไม่สามารถหาทางแก้ปัญหาต่างๆ ที่กำลังประสบได้ ห้า ทำงานทีละอย่างให้เสร็จเรียบร้อย โดยไม่ต้องพะวงกับงานอื่นที่ยังไม่ทำ หก หากทำอะไรผิดพลาดลงไป อย่าคิดทำร้ายตัวเอง ให้คิดเสียว่า โลกนี้มันยากต่อการควบคุม ให้เป็นไปตามใจปรารถนา สวดมนต์ พระมหาจักรพรรดิอย่างเดียวไปเรื่อยๆ เดี๋ยวก็ดีเอง และสุดท้าย จงพูดแต่สิ่งที่จำเป็น สิ่งที่ก่อประโยชน์ สิ่งที่น่าชวนฟังของคนทั้งปวง และจงหลีกเลี่ยงการนินทาว่าร้าย หรือวิพากษ์วิจารณ์ผู้อื่น เพราะการพูดดังกล่าว นอกจากจะเป็นการผิดศีลข้อที่สี่แล้ว ยังเป็นการเปลืองพลังงานโดยไม่จำเป็น ให้หมั่นสวดมนต์ โมทนาบุญ บันทึกอารมณ์ดี เพราะบุญคือความสบาย โอวาทธรรม พระอาจารย์วรงคต วิริยธโร หลวงตาม้า